สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินโซนชิดติดถนนลาดยางของ 22 องครักษ์นครนายกนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงที่คุณลูกค้าทำสัญญาผ่อนตรงกับเจ้าของนะคะ แล้วก็เข้าใช้ประโยชน์ทันทีค่ะ เห็นไหมคะ ลูกค้าก็เข้ามาขุดลำรางนะคะ แล้วก็นำดินมาปรับถมทำเป็นถนนเข้าไปยังแปลงด้านในนะคะ โซนที่จะปลูกบ้านนะคะ ซึ่งท้ายแปลงเนี่ยก็ยังมีลำรางอีกนะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับ เลี้ยงปลาได้นะคะเนี่ยค่ะ พื้นที่อย่างแปลงนี้นะคะ ก็ขนาด 400 ตารางวานะคะ ซึ่ง ก็จะมีลักษณะยาวไปด้านหลังนะคะ ไปถึงธงสีฟ้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถึงธงสีขาวนี่มาถึงจุดนี้ เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของการเข้าใช้ประโยชน์จริง ๆนะคะ ระหว่างผ่อนนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทก็เข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้แล้วนะคะ อัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ ตอนนี้ว่างแปลง P6 600 ตารางวา ตารางวาละ 2,900 บาทนะคะ แปลง P10 400 ตารางวา ตารางวาละ 2,900 บาท แล้วก็ P11 400 ตารางวา ตารางวาละ 2,900 บาทนะคะ ซึ่งถ้าแปลงสวยๆที่เราขุดบ่อรูปทรงหัวใจแปลง P1 นั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นแปลงตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดิน หรือจะโอนจองออนไลน์ก็ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนต่างจากหลักเขตหน้าแปลงถึงถนนลาดยางเนี่ยก็อีกตั้ง 5 เมตรนะคะ พื้นที่เนี่ยถือว่า ได้ใช้ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินโซนชิดติดถนนลาดยาง ราคาตารางวาละ 2,900 บาท ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาทนะคะ สนใจจะซื้อสดนะคะโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ